บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็จะ เช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญนะคะ จาก แพทย์แผนไทยนะคะ คุณธนกฤษทิพย์พิมลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นแพทย์แผนไทยอยู่ที่โรงพยาบาลสวนปรุงเนาะที่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรกันดีกว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยกระแสการใช้สมุนไพรในช่วงโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ย สักพักแล้วเนาะเราพูดกันถึงเรื่องของฟ้าทะลายโจร และแน่นอนค่ะว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นเรื่องของกระชายกันบ้าง กระชายนี่ก็เป็นสมุนไพรเนาะ เพราะว่ากำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยจะขอเชิญ คุณธนกฤษทิพย์พิมลนะคะ แพทย์แผนไทยประยุกต์โรงพยาบาลสวนปรุงเนี่ยมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับกระชายกันดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้เนื่องด้วยสถานการณ์ อ่า การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่จะมา อ่า ทำให้ทุกๆคนเนี่ยนึกถึงเรื่องของการดูแลตัวเองในสภาวะแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็มียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยครับมากกว่า หมื่นคนต่อวันแล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นยอดที่น่า อ่า ตกใจเหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็ทำให้มีการมียอดสะสมที่โรงพยาบาลเนี่ยมากขึ้นครับ จนทำให้จำนวนเตียงไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นตามนะครับ ทางรัฐบาลครับ ปัจจุบันนี้จึงมีแนวทางที่เรียกว่า Home Isolation หรือการกักแยกตัวอยู่ที่บ้านครับ สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการที่ไม่รุนแรง หรือผู้ป่วยที่ อ่า อยู่ในระดับสีเขียวนะครับ สำหรับเกณฑ์พิจารณาที่ผู้ป่วยจะสามารถ ทำ Home Isolation นะครับ มีอยู่ เจ็ด ข้อหลักๆนะครับ ก็จะมี หนึ่ง เลยนะครับ เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการนะครับ สอง มีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี สาม มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สี่ อยู่คนเดียว หรือว่าอยู่กับผู้ร่วมพักอาศัยอยู่ไม่เกิน หนึ่ง คนนะครับ ห้า คือไม่มีภาวะอ้วนนะครับ หก ก็คือไม่มีโรคร่วมเช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือด หรือว่าโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าโรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้นะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สุดท้ายก็คือต้องยินยอมที่จะขอกักตัวอยู่ในบ้านของตัวเองครับ นอกจากมาตรการในเรื่องของ Home Isolation แล้ว จะช่วยลดในการ อ่า ลดการครองเตียงโรงพยาบาลแล้วนะครับ รัฐบาลยังมีมาตรการในการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ครับ เพื่อลดอัตราการแพร่เชื้อ ทำให้ประชาชนเนี่ยต้องอยู่กับบ้านให้มากขึ้นนะครับ จึงทำให้หลายๆท่านเนี่ยหันหรือว่าสนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยพืชผักสมุนไพรที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นอกจากฟ้าทะลายโจรที่ อ่า เป็นกระแสมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ปัจจุบันนี้ก็มีกระแสอีกอันหนึ่งที่ ที่หลายๆคนพูดถึงกันเป็นกว้างขวางเลยก็คือเรื่องของกระชายหรือว่ากระชายขาวครับ
ค่ะ
ซึ่ง อ่า จะมีประโยชน์อย่างไรนั้น เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้ฟังกันเลยครับผม
ค่ะ กระชายนี่เป็นพืชสมุนไพรมีลักษณะยังไงบ้างคะ บางคนเนี่ยยัง ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
โอเคครับ อ่า ที่ผมต้องมาเล่าให้ฟังเรื่องของกระชายเนี่ย เพราะบางคนเนี่ยอาจจะยังเป็นน้องๆ หรือว่าใครที่ไม่ได้เข้าครัวบ่อยๆ ก็ยังไม่แน่ใจนะว่ากระชายนั้นมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ กระชายเนี่ยจะมีอยู่ สาม ชนิดหลักๆนะครับ ก็คือจะมีกระชายดำ กระชายแดง แล้วก็กระชายเหลือง หรือว่ากระชายขาวที่คุยกันทั่วอย่างกว้างขวาง หรือว่ากระชายขาวเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าดั้งเดิมเรียกว่ากระชายแกง เพราะว่ากระชายที่เราสามารถหาซื้อได้พบทั่วไปในที่ตลาดเนี่ยก็คือกระชายแกงนะครับที่สามารถทำอาหารได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เรานึกถึงและเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยกระชายนะครับจะมีรสเผ็ดร้อนเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็เวลานำไปประกอบอาหารเนี่ยจะสามารถดับคาวได้ดีนะครับ หรือว่าเป็นที่รู้จักกันดีในเมนูอาหารไทยนะครับ เช่นผัดขี้เมา ผัดฉ่าต่างๆเป็นต้นเนี่ยครับผม
ค่ะ แล้วกระชายที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่นั้นเป็นกระชายชนิดไหนคะ
ครับ ปัจจุบันนะครับที่นิยมกันมากที่สุดก็คือเป็นกระชายขาวครับ หรือว่ากระชายแกงนั่นเองนะครับเนาะ ก็ส่วนในชื่อของภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีลักษณะที่บ่งบอกถึงลักษณะของกระชายได้ชัดเจนก็คือ finger root finger แปลว่านิ้วนะครับ root แปลว่ารากนะครับ ลักษณะของกระชายนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นนิ้วมือครับนะ เป็นแง่งเป็นขาออกไปนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่นำมาทำรับประทานอาหารเนี่ยก็คือส่วนของรากนะครับ หรือว่าในส่วนของเหง้านั่นเองครับผม ลักษณะของกระชายนะครับ จะเป็นไม้ล้มลุกนะครับ หรือว่ามีลำต้นที่อยู่ในดิน ในดินเนี่ยเราเรียกว่าเหง้านะครับ จะมีรากติดกันเป็นกระจุกนะครับ เป็นที่ที่ใช้ในการสะสมอาหาร อวบน้ำ อ่า รูปทรงกระบอกปลายเรียวแหลม มีผิวสีน้ำตาลเหลืองอ่อน เนื้อสีเหลืองครับ มีกลิ่นหอมเฉพาะของกระชายโดยเฉพาะของตัวเขาเองเลย นะครับ แล้วหลายๆคนตอนนี้กำลังเป็นกระแสกันมากเลยนะครับว่า กระชายกับโควิดจะสามารถ ใช้ในการป้องกันหรือรักษาหรือส่งเสริมอะไรได้บ้างเกี่ยวกับสุขภาพในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ก็ผมขอเล่าข้อมูลจากการศึกษาของ จุลสารของดอกเตอร์เภสัชกรหญิงดวงแก้วปัญญาผู้นะครับว่ามีการศึกษาพบว่าสารสำคัญของกระชายนะครับมีฤทธิ์ในการยับยั้ง โรคโควิด สิบเก้า ในหลอดทดลองนะครับเนาะอยู่ในขั้นตอนของหลอดทดลองอยู่นะครับซึ่งการวิจัยปัจจุบันเนี่ยพบว่า สารสกัดของกระชายนอกจากจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ดีมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบแล้วก็มีฤทธิ์ในการช่วยในการต้านของการเสื่อมของกระดูกอ่อนในหลอดทดลองแล้วเนี่ยครับยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อจุลชีพที่ก่อโรคแบคทีเรียต่างๆรวมไปถึงไวรัสและเชื้อราด้วยนะครับเนาะ ในจากข้อมูลในวันที่หนึ่งมิถุนายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ที่ผ่านมามีรายงานการศึกษาจากศูนย์วิจัยความเป็นเลิศด้านชีววิทยานะครับร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็มหาลัยมหิดลนะครับเกี่ยวกับความก้าวหน้าของการค้นหายาต้านเชื้อไวรัสโคโรนานะครับจากสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติแล้วก็สมุนไพรที่อยู่ในประเทศไทยนะครับกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดตัวอย่างซึ่งพบการศึกษาว่า มีสารสกัดอยู่หกชนิดหลักๆนะครับที่มีความสามารถในการยับยั้ง ในเรื่องของไวรัสของโรคโคโรนาไวรัสได้นะครับในปริมาณที่ ความเข้มข้นของยาต่ำๆนะครับซึ่งไม่มีผลต่อเซลล์หรือว่าไม่เป็นพิษต่อเซลล์นั่นเองนะครับ ต้องดำเนินการศึกษาตั้งแต่ แรกเริ่ม นะครับตั้งแต่วัตถุดิบที่นำมานะครับแล้วก็วิธีการแปรรูปเพื่อนำมาใช้แล้วก็ต้องนำไปถึงขั้นตอนที่ต้องไปทดลองในสัตว์ทดลองแล้วก็ไปถึงในขั้นตอนที่ต้องทดลองในมนุษย์ครับ ถึงจะทราบผลที่แน่ชัดว่า ควรจะใช้พืชสมุนไพรชนิดนี้เนี่ย ในปริมาณเท่าไหร่ที่จะเพียงพอสำหรับการเป็นยารักษาโรคได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับปัจจุบันนี้ทางอย.นะครับ ก็ยังไม่อนุญาตให้ขึ้นทะเบียน ผลิตภัณฑ์กระชายชนิดต่างๆนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับการต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ หรือว่าในเรื่องของภูมิคุ้มกันหรือว่าการเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปครับว่าปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาในระดับเซลล์หรือว่าในระดับทดลองเท่านั้นนะครับยังไม่มีการทดลองในระบบ รูปแบบของการศึกษาในมนุษย์ที่ชัดเจน นะครับซึ่ง เดิมเนี่ยครับทางตำรับตำราของยาไทยเนี่ยกระชายเนี่ยครับใช้ในการ บรรเทาหรือรักษาอาการทางเดินอาหารเป็นหลักนะครับ ก็คือช่วยในการขับลม ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ปวดมวนท้องรวมไปถึงโรคในปากเช่นโรคปากเปื่อย ปากเป็นแผล ปากแห้ง ช่วยขับระดูขาว การแพทย์พื้นบ้านนะครับ ก็จะใช้ในการบำรุงกำลัง บำรุงกำหนัดครับ ชาวบ้านทั่วไปเนี่ย โดยมากแล้วเนี่ยจะนำมาประกอบอาหารเพื่อช่วยในการดับคาวของอาหาร หรือว่าเพิ่มความหอมของอาหารครับ แต่ว่าทางตำราของแผนไทยจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อใช้ในการรักษาหรือบรรเทาอาการในระบบทางเดินหายใจนะครับ ไม่มี ข้อมูลที่ชัดเจนหรือตรงเหมือนฟ้าทะลายโจรที่สามารถช่วยในการบรรเทาเรื่องของอาการหวัดเจ็บคอต่างๆได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด สิบเก้า กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้า ความเครียดและความกังวลกับโควิด สิบเก้า สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด สิบเก้า โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วย
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
มา
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณธนกฤษทิพย์พิมลค่ะแพทย์แผนไทยประยุกต์โรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของอ่าการให้ความรู้เกี่ยวกับกระชายนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่เอ่อนิยมเป็นแพร่หลายแล้วก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเอ่อจะสามารถรักษาโควิดได้ไหมวันนี้เราช่วงแรกเราพูดคุยกันไปแล้วบ้างเดี๋ยวมาทวนกันสักนิดนึงก่อนนะคะ
ครับ ครับผม ก็เมื่อในช่วงที่ผ่านมา ผมก็ได้กล่าวถึงว่าเรื่องของกระชายกับโควิดนะครับ ซึ่งได้ข้อสรุปเลยนะว่าปัจจุบันนี้นะครับ การอยู่ในขั้นตอนของการศึกษาอยู่ในหลอดทดลองนะครับว่า อ่า กระชายเนี่ยสามารถช่วยในการลดการแบ่งตัวของโรคโคเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในขั้นตอนถึงขั้นที่จะทดลองในสัตว์ทดลองหรือว่าในมนุษย์นะครับนะ ปัจจุบันนั้นก็เลยยังไม่อนุญาตนะครับให้ใช้เพื่อการรักษาโรคโควิดทีนะครับ
ก็ฟังดูแล้วเนี่ยกระชายก็เป็นสมุนไพรที่ดูมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ
ครับผม
แล้วคุณหมอพอมีจะมีวิธีการรับประทานนะคะพอดีพอดีคนอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องมีวิธีการรับประทานยังไงค่ะ
ครับผมได้ มีครับวิธีที่จะนำกระชายมารับประทานง่ายๆนะครับ คือเราสามารถใช้กระชายสดนะครับ หรือว่ากระชายแห้งก็ได้ในปริมาณประมาณหนึ่งหยิบมือนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้อ่าการขูดบริเวณเปลือกออกนะครับ ให้สะอาด แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ต้มน้ำเดือด สิบห้า นาที แล้วก็นำมาดื่มนะครับ เอาส่วนของน้ำดื่ม หนึ่ง แก้วชานะครับ หรือว่าสามารถใช้ดื่มหลังอาหาร หนึ่งถึงสาม ครั้งหลังอาหารได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วแนะนำว่าให้ใช้เพื่อการบรรเทาอาการในกรณีที่เรามีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถรับประทานได้ทันทีเลยนะครับ
ค่ะ แล้วกระชายนี้มีข้อระมัดระวังในการใช้หรือว่าการรับประทานไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วกระชายนะครับเป็นพืชรสร้อน มีน้ำมันหอมระเหยในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะมี อ่า ความเสี่ยงเรื่องของการระคายเคืองทางเดินอาหารได้ เช่น จะมีอาการจุกเสียดแน่นท้องได้นะครับ แนะนำว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องของท่อน้ำดีอุดตัน ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่อง ตับ เรื่องไตไม่ดี หรือว่าหญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนครับ
ค่ะ แล้วได้ยินมาว่าตอนนี้กระชายมีราคาสูงมากใช่ไหมคะ จากเดิมกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ตอนนี้ราคาพุ่งถึง หนึ่งร้อยสิบ บาท บางคนสู้ราคาไม่ไหวค่ะ คุณธนกฤษพอจะมี เอ่อ สมุนไพรอื่นๆแนะนำไหมคะ
มีครับผม แนะนำเป็นขิง ขิงก็สามารถใช้ได้นะครับ ในกรณีที่ อ่า มีอาการจุกเสียดแน่นท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ รวมไปถึงช่วยทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นได้ครับ ขิงเนี่ยครับ จริงๆแล้วก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับของกระชายนะครับ ในตระกูลซิงจิเบอรัสซีเหมือนกัน ขิงก็จะมีรสร้อนคุณสมบัติให้ความอบอุ่นกับร่างกาย แล้วก็การศึกษาพบว่ามีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัส ไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ ทางพื้นบ้านนะครับจึงนำมาใช้ในการกินเพื่อบรรเทาอาการหวัดได้นะครับ แล้วก็ จะพบว่าสารสำคัญที่อยู่ในขิงนะครับ อ่า จะสามารถช่วยในการ ลดหรือว่ายับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของขิงกับการ รักษาเรื่องของโรคโควิดในมนุษย์นะครับ ในส่วนของวิธีการนำมารับประทานนั้นก็ใช้วิธีเดียวกันกับกระชายที่ได้กล่าวไปเมื่อครู่นี้ครับ
ค่ะ แล้วมีข้อควรระวังในการรับประทานไหมคะ
ครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็ ต้องระวังการใช้ขิงในปริมาณที่มากๆนะครับ หรือว่าใช้เป็นระยะเวลาที่นาน ร่วมกับการใช้ยากัน อ่า เลือดเป็นลิ่มนะครับ แล้วก็ยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดนะครับ เนื่องจากอาจจะทำให้เลือดแข็งตัวช้าได้ครับ หรือว่าเลือดหยุดไหลได้ยากนะครับ แล้วก็การใช้ขิงในปริมาณที่มากในผู้ป่วยที่เป็นโรคนิ่ว หรือว่าโรคถุงน้ำดีนะครับ ยกเว้นแต่แล้วแต่ความพิจารณาของแพทย์นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ไปรบกวน แล้วก็อาจจะทำให้อาการกำเริบขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงในหญิงที่ตั้งครรภ์ครับ ก็ควรจะระมัดระวังเหมือนกัน เพราะว่าในทางแผนไทยเนี่ยความร้อนสูงมากๆในสมุนไพรต่างๆเนี่ยอาจจะไปรบกวนในเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ครับ แล้ว ในเรื่องของผู้ที่มีไข้ครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าความร้อนของขิงนั้นอาจจะไปเสริมทำให้ อ่า ตัวร้อนมากขึ้นได้ แล้วก็สำหรับเด็กๆที่อายุต่ำกว่า หก ปีนั้น ก็ควรใช้อย่างระมัดระวัง แล้วก็ควรใช้ตามปริมาณที่เหมาะสม หรือถ้าไม่แน่ใจก็ควรแนะนำให้ปรึกษากับทางแพทย์แผนไทยก่อนได้ครับ
ค่ะ แบบนี้ก็สามารถถ้าใครเอ่อหาซื้อกระชายไม่ได้ก็สามารถมีทางเลือกอื่นๆได้อีกนะคะ ตามที่คุณธนกิจเนี่ยได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
ในส่วนของช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณธนกิจมีอะไรฝากถึงคุณผู้ฟังไหมคะ
ครับ ก็สมุนไพรนะครับ จริงๆแล้วก็มีประโยชน์มากมายเลย ทั้งเป็นอาหาร ทั้งเป็นยาได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเราก็ควรดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงด้วยนะครับ โดยการ อ่า รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ดีด้วยอีกครับ ที่สำคัญก็คือกินร้อนช้อนกลาง หมั่นล้างมือบ่อยๆ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ หรือถ้าหากอยากจะได้รับคำปรึกษาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หกศูนย์หนึ่งสองเจ็ด หรือว่าต่อคลินิกแพทย์แผนไทยได้ครับ ในวันและเวลาราชการครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ได้รับฟังประโยชน์มากมายของสมุนไพรพื้นบ้านของไทยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณธนกฤษทิพย์พิมลนะคะ แพทย์แผนไทยประยุกต์โรงพยาบาลสวนปรุงอย่างสูงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี บาง